สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านจ้าพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านน้ำนี้ด้วยจ้าฝากช่องน้อยๆของยายนุ้ยหัวล้านน้ำแน่ เป็นกำลังใจให้ยายนุ้ยแน่เนาะจ้าเนาะ ยายนุ้ยออกมานาคือเก่าแล้วพี่น้อง ออกมานาน้องเตยทุ่งนาคำมอส ยายนุ้ยกะ มาสับเอาหน่อไม้น้องเตยบอกว่าสับหน่อไม้เนี่ยว่าสั่นมัน เหงาแล้วว่าสั่นยายนุ้ยสับ ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องยายนุ้ยก็สิพามาเบิ่ง น้ำมื้อวานนี่ฝนตกว่าสั่นพี่น้องฝนตกแฮงว่าสั่นอยู่นะ อยู่บ้านก็ตกอยู่แต่ว่าตกบ่โดนเนาะพี่น้อง ยายนุ้ยก็สิ มาเบิ่งน้าว่ามีน้ำบ่ มันก็ มีแต่ว่าก็บ่ทันหลายเนาะพี่น้องเพราะดินซุ่มอยู่ อ่ะหุงน้ำบวกละ สิได้หาสามละพี่น้อง เนาะจ้า นี่ให้ข้าวเจ้าได้อพี่น้องเด้อ ข้าวปีนี้ เป็นจังไดเดี๋ยวยายนุ้ยไปเบิ่งให้ทางใต้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามัน เป็นจังได ให้ข้าวเหนียวอ่ะอันนี้ให้ข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกแห้งมาสั่น แห้งแต่ว่ามันแล้งโดนเนาะพี่น้องน้ำก็เลยบ่ขัง มี เป็นหม่อง หม่องใด เป็นรูปๆเนี่ยก็มีน้ำอยู่เนาะพี่น้องเนาะนั่น มีอยู่จ้า แต่ก็บ่ทันหลาย บ่ทันได้พอขังเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า นี่ให้ข้าวเหนียว นี่หนึ่งสิพายางเลาะเบิ่งเนาะพี่น้อง เอ้ย ข้าวนี่เป็นจังใดเนาะ นี่ก็ให้ข้าวเหนียวอีกให้หนึ่งพี่น้อง อะไรจ้า เลาะเบิ่งน้ำ นี่ให้ข้าวเจ้าทั้งนี้ก็มีน้ำแน่อยู่ แต่ก็บ่หลายคือว่าล่ะจ้า หม่องใดค่อยหม่องใดต่ำมันก็สิ ไปอยู่หม่องหันเนาะน้ำเนาะพี่น้อง ทางนี้มีน้ำแน่หน่อยหนึงหนาคู มีน้ำอยู่แต่ก็มีหญ้าเป็นหญ้าเนาะพี่น้อง ฮะเขากับหญ้าก็อยู่นำกันล่ะจ้า เบิ่งน้ำ เลาะเบิ่งน้ำเบิ่งท่าให้นะ จังใดก็สิได้มาสามล่ะพี่น้องเนาะ น้ำให้นี่ไหลมาด้วยเนี่ย ให้ข้าวเหนียวพี่น้อง มีน้ำอยู่หน้าคูพ่อพี่น้อง ข้าวยายนุ้ยปีนี้ก็จักสิได้ซ้ำใดเนาะจ้าเนาะ มาลุ้นมาชมกัน ลุ้นตลอด <laughs> เฮ็ดนาลุ้นตลอดลุ้นทุกปี มีน้ำอยู่จ้ะหม่องจั่งซี้ก็สิได้สามนี่เนาะพี่น้อง เอามีน้ำมาแล้วก็สิได้ เฮ็ด ได้สามข้าวแล้วบัดทีเนี่ย นี่เป็นข้าวเหนียว มีน้ำมาแน่แล้วแต่ว่าถึงโน้นเพิ่นก็บ่ทันได้มีเนาะพี่น้อง ทางนี้เพิ่นดันปรับหน้าดินออกใหม่ มันก็ ดินก็อาจสิบ่ดีแน่เนาะพี่น้องเนาะ หม้องโน้นๆเขียวๆนั่นเพิ่นบ่ได้เอาหน้าดินออกเนาะพี่น้องเขาก็คือทรงสีงามๆเติบอยู่ อะจ้ะ เขาพอเท่าห้องเงาะบัน บ่ทีเด้อพี่น้องเด้อ วานทีแล้วมันหวงหน่อยเนาะยายนุ้ยบ่มัก <laughs> เอาห่างๆก็บ่ห่างหลายดอกพี่น้อง ส่วนมันใหญ่ส่วนมันแตกกอก็สิ พอดีนะจ้ารับหมากรับฮวง ข้าวเพิ่นก็งามๆของเพิ่นปั่นสองเที่ยของเพิ่นใช้รถปั่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลย เสมอกันดีของพ่อทางง้อใช้รถไถน้อย ไถก็บ่ได้คาดเด้พี่น้องฝนตกมาก่อนก็เลยบ่ได้คาด เอาเราเบิ่งน้ำหม้องนี้ก่อนมันไหลบ่เนาะพี่น้องเนาะ มันรั่วไปหาเพิ่นบ่ รั่วมาหาเพิ่นเฮาก็บ่มีน้ำเด้ บ่รั่ว เพิ่นมีน้ำเด้พี่น้องพ่อ ให้ทางโน้นเพิ่นถัดมีน้ำเนาะ เอา ห่างๆสิละ เดี๋ยวค่อยมาสามกัน ว่าแต่มีน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยของเพิ่นงามๆพี่น้อง <laughs> เอองามๆของเพิ่น โอ้ยให้ทั้งนี้ยัง บ่มีเขาเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นปรับนาใหม่ หว่านยากเนาะพี่น้องเนาะสองเที่ยก็บ่เกิด เอาสิได้หากล้าหาหยังมาสามแล้วจ้า น้ำมีอยู่หน้าคูเนาะพี่น้อง โอ้เพิ่นสูบน้ำมาใส่พ่อ ของเพิ่นก็เพิ่นสิมีน้ำเพิ่นสูบน้ำมาใส่เบิ่งท่อเพิ่นวางท่อเพิ่นสูบน้ำจากสาพ่อพี่น้อง สาอยู่หม้องต้นไม้พ่อ เอาคือขี้ร้ายแต่ของยายหนุ่ยแท้ <laughs> เข้าแหม ของเพิ่นเขียวเพิ่นหว่านศพพอดีพี่น้องเพิ่นหว่านจน ข้าวเกิดแล้วฝนยังค่อยตกใส่เพิ่นเพิ่นก็เลยงามเนาะพี่น้อง พู้นจ้ะ งามงามข้าวเพิ่น ข้าวยายหนุ่ยก็สิงามคือกันล่ะพี่น้อง มีน้ำแล้ว ก็สิได้หาสามแล้วเนาะจ้า อัปเดตทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่ทุ่งนาคำมอดอยู่ทุ่งนาน้องเตยเด้อพี่น้อง ยายหนุ่ยก็ มาเลาะ นาเพิ่นปรับมันก็เลยเป็นจั่งซี้จ้า ปีบางหนึ่งดินกำลังดี เพิ่นเอากวดเอาหน้าดินออกแล้วมันก็เลย บ่งามเนาะพี่น้องเนาะ คำมอดเราก็บ่ได้อยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ เราก็ไปหาขับรถรับจ้าง ขับแมคโครจกดินเฮ็ดสระ ขุดสระ รับจ้างจ้าช่วงนี้พักวง บ่มีงานก็สิ ไปหา รับจ้างเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ยายหนุ่ยหัวล้านนำนี่เด้อพี่น้องเด้อยายหนุ่ยฝากแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ยายหนุ่ยหัวล้านนำเนี่ย ช่องน้อยๆนะจ้าเนาะ นี่ละจ้าสำหรับคลิปนี้ยายหนุ่ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าอัปเดตทุ่งไร่ทุ่งนานะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า